น้ำไม่ได้ทานข้าวกับพี่ต่อมานานแล้วนะคะ ป้อนน้ำหน่อยสิคะ
หายไป
เราเป็นคนไทยด้วยกันค่อยพูดค่อยจานะครับพี่น้องครับ
โอ้โห
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่ายุ่ง
ที่หลังอะสอนก่อนเตือนก่อนแล้วก็ถีบนะครับพี่น้องครับ
ฉันถามว่าแกมองหน้าฉันทำไม
เปล่าครับเจอกันข้างนอก มา อุ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อ EP ที่ 30 ครับผม ว่าไปเรื่องราวของขั้นเทพกับของขวัญที่ส่งมอบให้กับพอใจนะครับ เป็นมหากาพย์ที่ยาวนานเลยแหละครับ แล้วเราก็ได้บทสรุปไปแล้ว เรียกว่าทำเอาแฟนๆลุ้นใจหายเลยนะครับ สุดท้ายขั้นเทพก็ไม่ได้กลับมานะครับ เอาละครับเราไปที่รายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกันนะครับ ซึ่งรายการนี้จะนำตัวอย่างเป็นต่อที่ออกฉาย มาแกะแคะเกา ประเด็นต่างๆ และลองเดาทางกันดูนะครับว่าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงกัน ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
น้ำไม่ได้ทานข้าวกับพี่ต่อมานานแล้วนะคะ ป้อนน้ำหน่อยสิคะ
ตัวอย่างให้เราเห็นถึงที่บางบานะครับ น้องน้ำกลับมาแล้วครับ น้องน้ำที่ตกลงเป็นแฟนกับเป็นต่อแล้วนะครับ เป็นต่อก็เรียกว่า ทำใจกับเรื่องทิปแล้วล่ะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบน้องน้ำก็เลยคบกันเป็นแฟนเรียบร้อยครับผม หายไปนานเลยล่ะครับ ตั้งแต่ล็อกดาวน์น้องน้ำกลับมาแล้วครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ล็อกดาวน์ที่ยาวนานเกินไปครับ น้องน้ำก็คงจะไม่ค่อยได้ไปไหนครับผม ก็ดู สภาพ <laughs> ใช้คำว่าสภาพได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ดูรูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปอยู่พอสมควรนะครับ ขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมบูลลี่เธอนะครับ แล้วเธอก็คงจะนัดกับเป็นต่อมาทานข้าวกันที่บางบานั่นแหละครับ เรื่องราวมันไม่แค่นั้นครับ อยู่ดีๆน้องน้ำก็ลุกขึ้นมาตบหน้าพี่ยมครับ แล้วก็เตะพี่วอกแถมถีบพี่อู๊ดอีกฮะ โอ้โห ครบเซตแม่ไม้มวยไทยเลยนะครับ แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ในตอนก่อนๆหน้านี้ที่น้องน้ำเนี่ย ได้มีโอกาสเตะใครผมจำไม่ได้นะฮะ โอ้โห เท้าหนักมากนะครับผม น่าจะเป็นพี่วอกนี่แหละที่โดนนะ <laughs> เต็มๆเลยล่ะครับ และครั้งนี้เธอก็ใส่แม่ไม้มวยไทยไปถึง3คนนะครับ
โอ้โห
เหตุเกิดมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่พี่คนไม่มีผมคนนี้นะฮะคนหัวโล้นคนนี้เนี่ยมายืนอยู่กับเป็นต่อในบางบาร์นะครับ ซึ่งพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวจริงเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทเป็นต่อคนหนึ่งนะครับที่มักจะมีบทรับเชิญอยู่บ่อยครั้งครับผม โดยเฉพาะที่จำได้มากที่สุดก็จะเป็นต่อ Uncensored Pool Party อะไรนี่แหละครับ แล้วพี่เขาก็แสดงเป็นบอดี้การ์ดที่เป็นเกย์เป็นกระเทยมาเล่นงานสามชั่วชูชื้นนี่แหละครับ <laughs> น่าจะพอจำได้กันอยู่นะครับพี่ครั้งนี้เขากลับมารับบทเนี้ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบทลูกค้าของเป็นต่อนะครับ เพราะว่าดูแล้วเป็นต่อดูน่าจะต้อง take care เขา และในมือของเป็นต่อก็ถือแฟ้มด้วยนั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้าของเป็นต่ออย่างแน่นอนครับและกำลังจะมาเซ็นสัญญาเพื่อซื้อโฆษณาของหนังสือ BKL นั่นนะครับ แล้วผมก็เดาอีกว่าสาเหตุที่น้องน้ำเนี่ยจะต้องไปกระทืบไปเตะไปถีบพี่อู๊ดเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะแสดงตัวเองว่าจริงๆตัวเองเป็นคนห้าวๆนะไม่ใช่คนน่ารักสวย อะไรอย่างที่เห็นหรอกเพื่อจะให้ผู้ชายคนหัวโล้นนี่แหละที่เป็นลูกค้าของเป็นต่อนี่แหละ เลิกที่จะชอบเธอนั่นแหละครับใช่ครับผู้ชายคนนี้หรือลูกค้าคนนี้น่าจะมาชอบน้องน้ำเข้า แล้วเป็นต่อเองก็อาจจะออกตัวไปว่าน้องน้ำเนี่ยเป็นแค่เพื่อนนะครับซึ่งอาจจะมีเหตุผลบางประการที่น้องน้ำเองต้องวางแผนกับเป็นต่อว่าให้บอกว่าเป็นแค่เพื่อนซึ่งตอนนี้ผมยังเดาไม่ออกนะครับว่าเกิดจากอะไรแต่แน่นอนครับเมื่อพี่โล้นคนนี้ขอเป็นต่อที่จะจีบน้องน้ำเป็นแฟนน้องน้ำก็เลยต้องแสดงบทบาทบู๊ล้างผลาญอย่างนี้เพื่อให้พี่โล้นคนนี้ตัดใจจากน้องน้ำครับผม และยิ่งพี่ยมชวนน้องน้ำออกไปต่อยกันที่หน้าบางบาแล้วพี่ยมกลับมาด้วยสภาพบอบช้ำขนาดนี้ก็ยิ่งให้คิดไปได้เลยละครับว่าแผนทั้งหมดเป็นแผนของสักกรินอย่างแน่นอนครับผม นั่นหมายความว่าแก๊งเป็นต่อทั้งหมดและน้องน้ำรวมหัวกันหลอกลูกค้าคนนี้ครับผมโดยใช้แผนอัน perfect ของสักกรินนั่นเองครับก็จะเดาทางประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นด้วยหรือเปล่านะแต่ที่แปลกใจอย่างหนึ่งแล้วเดาไม่ออกเลยก็คือพี่วอกนั่งอยู่เนี่ยทำไมจะต้องมีน้องผู้หญิงใส่ชุดสีโอรสสีชมพูเนี่ยมานั่งอยู่ด้วยนะครับอันนี้เดาไม่ออกจริงๆยกเว้นอย่างเดียวนะครับก็คือพี่วอกเนี่ยสายหื่นนะ <laughs> ปีศาจเจ๊กเซ็กจัดเท่านั้นเองนะครับ อ้าวโอเคครับผมจากที่ผมได้แกะตัวอย่างไปเดาทางไปไม่ทราบว่าตรงใจกับเพื่อนๆหรือเปล่าครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าเป็นต่อออกฉายแล้วเรามาคุยกันต่อนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ